แข้งของนายหรือว่าเกาะของเราใครจะอยู่ใครจะไป ไม่ตายครับผม ลาก่อน
วู้
GG ครับ แผนของเขาคือใช้ตัว
โหดเกินพี่กาย
damage ทั้งหมดมาลุมตีด้วงของผม อารมณ์เหมือนจัดทีมตีบอสเลยนะครับ มีทั้งกระดูกหักสีแดงแล้วก็บทขยี้จากโซนิก2อย่างนี้ทำให้ด้วงของผมบางขึ้นเยอะมากๆนะครับ แต่โบรอสของเขาก็ยังไม่สามารถพิชิตด้วงของกายหงิดได้ และกายหงิดก็เข้าไปสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายจนได้ครับผม
สุดปังครับพี่สุดปัง พอดูด้วงกายหงิดแล้วผมฮึกเหิมมากเลยว่าด้วงกายหงิดโหดที่สุดใน Southeast Asia นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับน้องๆแต่ด้วงของโมนาก็ไม่แพ้กายหงิดเรานะครับก็วันนี้เราก็จะมาเล่นด้วงกันนะครับนี่เลยคลิกแนกนะครับผมนี่ผมจัดของมาแล้วดูมีเกาะสะท้อนด้วยเห็นไหมเพราะว่าด้วงของกายหงิดมี passive สะท้อน damage นะครับผมในการโดนโจมตีแต่ละครั้งนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเจ็บเองนะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้าผมบอกเลยนะครับผมด้วงของผมนะครับด้วงของโมนากับด้วงของกายหงิดอันไหนมันจะปังกว่ากันนะครับ เจอกันมาทุกอชูล่ามาครับเราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมโดดไปก่อนเลย ตุ่มโอ้ยโอ้ยเจออะไรวะเนี่ยโอ้ยเจอสบาย
<laughs>
<laughs> เจออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวรอผมสี่ก่อนแล้วกันนะซาต้าน่าโดนหมัดฮุกอชูราผมแน่นอนโอ้ยคอมอะไรเนี่ยคอมแบบว่าเอาด้วงตัวเดียวมาแบกนะครับแบบคล้ายๆกายหงิดอะครับ ใช้ได้ใช้ได้เราจะโชว์พลังที่แท้จริงของด้วงให้ดูนะครับเราต้องเล่นเกมตามแบบนี้แหละเข้าใจไหม
สวยสวย
พลังแห่งการให้ด้วงแบกนะครับ แบกได้เหมือนกันนะครับผม กายหงิดและกายหงิดเถอะเจอด้วงโมนาไปก็รู้จักอ่ะผมบอกเลยดูนะดูนะ หมัดฮุกอชูระปุ้ม <laughs> หมัดฮุกอชูระ อย่า
อันนี้ลอกคราบยัง
นี่ยังไม่ลอกคราบด้วย
ยังเบาอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค
ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่รอก่อนยังไม่ลอกคราบนะครับด้วงผมอะข้างล่างนี่เขาทะเลาะกันจะแพ้แล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยน่าจะเหนื่อยอยู่นะเอ้ยไปเอามังกรใหญ่นี่เอ้ยเซนเทียมา
เฮ้ย
ออกมาก่อนเอ้ยมันตุ๊บตั้มมาดิมาอยากให้มันรู้จักหมัดฮุกอชูรากูอะ
ไม่ มาติด ได้ติดได้ติด
หมัดฮุกอชูราเอาไหมเอาโดนนะหมัดฮุกอชูราโดนไปดิเอาต้องกด
อืมโดนนะ
ulti นะต้องกด ulti นะต้องกด ulti นะ
เอาโดนนะโดนนะโดนนะ
โอ้ยกด ulti แล้วกด
ติดได้ติดได้อยู่ติดได้อยู่เรื่อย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 
ulti แล้วเอาดิเอ้ยโดนหอก สาย มีสาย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 มีเวทเลดี้เวทเลดี้เวทเลดี้มาดิมาดิมาดิ
ได้ได้นั่นแน
เอานี้ก่อนดิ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 โดนไปดิหมัดฮุกอชูราหมัดฮุกอชูรากูบอกแล้ว
่เอา เอาตันรัวๆตันรัวๆฮิวฮิวฮิว พอร์ต พอร์ตตัว
เอ้ยโทนติโทนติโทนติ บอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่างด้วงผมมันหนังเหนียวครับผมบอกเลยหมัดฮุกอชูระหมัดฮุกอชูระ
ครับพี่ตันครับพี่ตันครับ สวยสวย
กลับไปฟาร์มดีกว่าครับทุกคน
เว็บกลางเว็บกลางหน่อยเว็บกลางหน่อยเว็บกลางหน่อยไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเออเออหน้าที่เอามังกรหน้าที่เราของลูก
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ใช่ใช่ใช่
เอา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไปโฉบก่อนผมไปโฉบก่อนผมไปโฉบก่อน ตั้ม
บับ สวย
โดนเวทเลสอีกสมั้งเดี๋ยวเวทสบอกูบอกเลยเวทเล็กกูหายละมั้งเวทกูหายละมั้งเนี่ยแบบเนี้ย
เอ้ยอย่าเล่นโอ้ โห
โดยสบอโดยสบอ
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ปานสายฟ้าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีตานี้ไม่มีตานี้ไม่มี
ไม่ใช่ผิดตัว ตัว
บัม
กระบวนท่าที่หนึ่งแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเกาะอาชูราครับเกาะอาชูราครับเกาะอาชูราครับผมไปครับไปครับได้
เฮ้ยข้างบนกันหน่อยข้างบนกันหน่อยกันหน่อย กันหน่อยข้างบนกันหน่อย
ใส่ซึงไม่ซิงไม่ซิงก็ซีอะครับผมบอกเลยไม่จังหวะนี้ไม่ซึมก็
สวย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 
เอาไอ้โทนกิ้งไปแล้ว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 โทนกิ้งมาทุกอาชูราครับผมตอนนี้ไม่ตายสักตัวเลยครับ
สวยสวย สวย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  สวยสวยมีฮิวมีฮิวยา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 วเลยด้วย
ไม่ตายสักตัวเลยครับอะไรวะเนี่ยมัวทรงที่หมายเฮ้ยเซเทียก่อนครับเซเทียเซเทีย
ยาวเลย ยาวเลยฮิวยาว มีฮิวยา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 ว
เซเทียก่อนครับเซเทียก่อนครับเซเทียตายครับเซเทียตาย
ยาวยาวอย่างนี้ยาวมีฮิวมีฮิวมีฮิวเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอาตัวไหนครับตัวไหนครับตัวไหนครับอันนี้ก่อนครับนี่นะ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 ครับเอาอีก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 ครับ
ยาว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  หมูกันหมดหมูฮิวยาวฮิวยาวฮิวยาวฮิวหมูฮิวหมูฮิวหมู ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้วครับมีฮิวแล้วครับมีฮิวแล้วครับฮิวแล้วมีความ
เอาอีกครับเอาอีกครับเอาโอ้โหมันฮุกอาชูระเอาไม่จบไม่จบไม่จบอ่ะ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 
สวยสวยสวยด้วงตัวเดียว มาดิมาดิมาดิ เอา มาดิมาดิ มาดิเอาโดนนะโดนนะมาคนเดียวโดนนะมีฮิวมีฮิวมีฮิวได้ไหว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 สวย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 
ลาช็อตไปดิครับโอ้โหมันฮุกอาชูระมันฮุกอาชูระ เอ้าไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
เออ
แป๊บนึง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 
มันอยากลองมันอยากลองมันอยากลองไอเนี่ยมันอยากลองมันอยากลองเอาเอาเอา
เอาดิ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  เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ย no no พอมแพม no พอมแพม
เอาแล้วเอ้ยพอมาพอมาส
no พอมแพม
วยสวยสวยสวย
no พอมแพม
ถอยถอย
no พอมแพมครับจังหวะนี้ครับถอยครับถอยถอยก่อนครับเฮ้ยเฮ้ยเอาได้นะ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 
มีนะมีนะโดนนะโดนนะเอาได้เอาได้เอาได้มีฮิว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 แล้วมีฮิวแล้ว
หมัดฮุกอาชูราหมัดฮุกอาชูราเฮ้ยอย่าให้กูตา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 ย
สวยสวยสวย สวย ได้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 เลยได้เลย
อย่าให้กูตาย
จะตายแล้วสวยสวยมีฮิวมีฮิวมีฮิวฮิวแล้วฮิวแล้ว
เอามั่วทรงเหรอมั่วทรงเหรอมั่วทรงเหรอ ลาช็อตไปดิเอามึงจะเอาอีกเหรอมึงจะเอาอีกเหรอมึงจะเอาอีกเหรอ
ฮิวแล้วเอามาดิมาดิมาโดนฉันนะโดนฉันนะแตก
มึงจะเอาอีกเหรอมึงจะเอาอีกเหรอมึงจะเอาอีกเหรอ
แตกแตกแตกแต กแตก
สุดเกินนะครับผมด้วงกายหงิดก็ด้วงกายหงิดเถอะครับเจอเกมนี้ผมไปก็ร้องเหมือนกันนะครับผมบอกเลย
สวย
วันนี้ได้ต่อยไปหลายหมัดอยู่นะครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวผมแดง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 
ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย สาวผมแดงอีกแล้ว
สาวผมแดงมันโก้จริงๆ
สาวผมแดงอีกแล้วขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
มึงก็ต้องให้กูไม่ใช่มึงกูขอมึง
ขออนุญาตหน่อยครับ
กลับไปฟาร์มก่อนละกันเดี๋ยวผมจะออกเกาะสะท้อนนะครับชิ้นต่อไปนะครับเพื่อจะได้
ขอฮิวหน่อยขอฮิว
เหมือนเรื่องไกหงิดหน่อยละกันนะฮะผมออก damage ล้วนเอ้ยมัวตรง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 
ซ้าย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 
มัวตรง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 
ฮิวฮิวฮิวมานี่มาฮิวมาฮิวมาฮิว
เออฮิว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 ใส่ดิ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 
มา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  มามา
ใส่ดิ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 
ไปไปฮิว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 อีกแล้วฮิวอีกแล้วฮิวอีกแล้ว ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
สาวผมแดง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 
สวยสวยสวยอะไรอะไรมีฮิวยาวมีฮิวอีกรอบมีฮิวอีกรอบเล่นได้เล่นได้
โอ้ยป้อมมันตีกูป้อมมันตีกูป้อมมันตีกูเฮ้ยป้อมมันตีกู
ฮิวอีกรอบฮิวอีกรอบ ตายหมดเลยเฮ้ย
อ้าวสาวผมแดงจะเอาเหรอสาวผมแดง
ไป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 สบาย
มั่วทรงไปหมดเลยนะครับจังหวะนี้มั่วทรงไปหมดเลยนะครับผมพลังงานคอจะพังเอาแล้วครับผมตอนนี้ คามิโลซานต้องเข้าครับ <laughs> มาครับ
ขอฮิวหน่อย
น้องๆน้องๆว่าด้วงผมอาจจะวัดกับด้วงของกายหงิดได้หรือยังครับโหดขนาดเนี้ย
ขอฮิวหน่อย
ถามเพื่อนร่วมทีม ก่อนแล้วกันว่าไงว่าคอมเมนต์มาดิคอมเมนต์มาดิคอมเมนต์มาคอมเมนต์กันมาดิคอมเมนต์มาดิ รออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับใครคอมเมนต์มาผมอ่านนะครับผมไอ้สาวผมแดงสาวผมแดงสาวผมแดงก่อนดิ หมัดฮุกอาชูรา โอ้โหเล็งทอนเล็งทอนเล็งตายตายได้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  ได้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 
ได้ก็ไปได้ก็ไป
โอ้ยสาวผมแดงอันนี้ก็สาวผมสวยอันนี้สาวคนสวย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 ตาย คนสวยตายคนสวยตายเอ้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 ยมัวสงเหรอมัวสงเหรอ โอ้ปุ๊บปุ๊บ หมัดฮุกอชูรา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 ใส่เมื่อกี้คือเกาะอชูราเมื่อกี้เห็นไหมเกาะอชูราเห็นไหม มาแล้วมาแล้วครับผมคอย item มาแล้วครับคอย item ไอเทมหลักเลยนะอันนี้คือไอเทมหลักนะเนี่ย
เรื่องที่กี่ล้านแล้วเนี่ย
ตอนนี้น่าจะ9อ่ะ เยอะกว่ากายหงิดอ่ะยังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องทำให้เยอะกว่ากายหงิดอ่ะ
เนี่ยเลือดพี่7 ล้าน 8แล้ว
ก็คือ ไม่ครับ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 
คาบุโตะมานี่หน่อย
ผมออกไปออกอันนี้ละกัน
คาบุโตะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ครับไปอยู่ครับไปอยู่ครับด้วงทองคำมาครับด้วงทองคำมาด้วงทองคำมา
ไปครับไปครับด้วงครับ
ด้วงทองคำมงไปหมดแล้วครับมงไปแล้วครับมงไปแล้วครับไม่ไหวครับจังหวะนี้ไม่ไหวครับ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 ดูแล้วไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวครับรออยู่ครับรอดูเชิงก่อนครับรอดูเชิงก่อนครับมวยอัดฮุกหมัดฮุกอาชูราหมัดฮุกอาชูราเขาเรียกว่าหมัดฮุกอาชูรา ธรรมดาพูดกันทั้งเซิร์ฟเซิร์ฟซีอะ เซิร์ฟซีพูดกันทั้งเซิร์ฟ
เก่งจัดเลยว่ะ เก่งขนาดนี้ขอดูแล้วนะ
เซิร์ฟซีนะของกายหงิดนะของกูอะอำเภอ ระดับตำบลครับผมด้วงผมอะ ตำบลนะตำบลนะตำบลนะน้องประดู่พิวครับจังหวะนี้ องค์บากกูอยู่ไหนอ้าวคนละเรื่องไม่ห้ามเลยสัตยาให้กูเล่นอยู่คนเดียวไอ้เวนนี่ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิใส่กอดกูหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยตุ้มตามตุ้มตามแถวนี้ตุ้มตามหมัดฮุกอชูรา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 เนี่ยดูดิไม่เกาะมีเกาะอชูราด้วยครับผม เอาเอาเหรอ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  เอาเหรอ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 โอ้ดวงละเอ้ยมันรัดทำไมวะมันรัดทำไมวะมันรัดทำไมวะ โอ้รัดทำไมอะ รัดทำไมอะโอ้ดูดิขัดซีนเกินคนเราเนาะสลิม
เลือดพี่ไม่ลดเหมือนในคลิปเลยว่ะ
ใช่ไหม ไปถอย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 ครับมามามาเอาของครับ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  มาครับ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 อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าด้วงตัวเดียวจะแบกได้แบบกายหงิดหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ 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 มาครับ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 จังหวะนี้เอาซิปกลับครับไม่ไหวครับพอก่อนครับรอก่อนนะแป๊บนึงนะรอก่อนนะครับรอก่อนครับไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหว มาครับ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 แล้วมึงเอามังกรไปได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้
เดี๋ยวผมเอา regen ก่อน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 
อยากเห็นพี่เข้าไป 15แล้วพูดคำว่าด้วงตัวเดียว
มาครับมาครับมาดันเอ้ย มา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 ครับมาแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้โหเจอช่องครับเจอช่องครับจังหวะนี้โอมครับโอ้โอมหลบครับสวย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 ครับดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนได้นะได้อยู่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 นะตูมตามครับโอ้โหหมัดฮุกอาชูล่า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 ครับของจริงป่ะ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 ของจริงอ่ะของจริงว่ะน้องน้องผมเทียบชั้นกายหงิดได้ป่ะขาโอ้โห
ไอ้เลนกับยืนริมยืนดูเลยนะเมื่อกี้
อย่างโหดเอ้ยกูตายกูตายกูตาย ด้วงตัวเดียวก็เก็บหมดได้อะครับแต่เมื่อกี้ก็ไม่ใช่ตัวเดียวนะมีเพื่อนด้วยนะครับผมไม่เป็นไรครับก็เราก็ต้องยอมรับนะว่ามีเพื่อนมาช่วยหน่อยนะครับ ด้วงผมอะ ก็ไม่แพ้คุณหรอกนะครับกายหงิด ดูไว้กายหงิด เป็นไงโหดปะ โหดปะโหดปะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาโหดปะคอมเมนต์มา นี่ไงดูนะเดี๋ยวผม cover ไปให้ดูนะเดี๋ยวดูนี่นะจบเกมละจบเกมละหมัดฮุกอาชูรา
ที่60%เลย
damage 170,000 60% นะทำไปขนาดนั้นได้ยังไงดูดิครับโอ้โหเกือบเต็มหลอดนะครับผมเขาหมัดฮุกอาชูราไงครับผม อย่างโหด หยุดกูไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับกดติดตามให้ผมเยอะๆนะครับผมจะตามรีมิกไม่ทันแล้วรีมิกแซงผมไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าหมัดฮุกอาชูรา ตั้ม งงงงงสนุกอยู่คนเดียวละกูอะ <laughs> เจอกันนะ